กลุ่มถอนฟันไม่เจ็บเท่าถอนเธอออกจากชีวิต จากคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ รายวิชา SWU 257 วรรณกรรมและพลังทางปัญญา ขอเสนอเรื่อง พิกุลทองฉบับดัดแปลง
กาลครั้งหนึ่ง ณ เมืองสัณณุราช มีท้าวสัณณุราชและนางพิกุลจันทรา เป็นผู้ครองเมืองอยู่ ทั้งสองพระองค์มีลูกสาวที่สิริโฉมนางหนึ่งชื่อว่าพิกุลทอง พิกุลทองมีความสามารถพิเศษคือ มีกลิ่นผมที่หอม และดอกพิกุลทองจะร่วงหล่นจากปากทุกครั้งเมื่อมีการเจรจา วันหนึ่ง พิกุลทองได้ไปเล่นน้ำกับนางกำนัลตามปกติที่ท่าน้ำริมฉนวน แล้วพิกุลทองได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างลอยบนผิวน้ำ พิกุลสังเกตเห็นว่ามีสุนัขตายเน่าอืดลอยบนผิวน้ำ และขณะนั้นมีแร้งกำลังจิกกินซากศพจนเละเทะ น่าสะอิดสะเอียน ทำให้พิกุลทองขยะแขยงและโกรธแร้งตัวนั้นเป็นอย่างมาก
เอ๊ะ ตรงนั้นมีนกใหญ่อยู่ด้วย เดินไปดูดีกว่า
หลังจากที่พิกุลทองเห็นพญาแร้งกินซากศพที่ตายใกล้ๆบ่อน้ำ พิกุลทองจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆและทำการต่อว่าพญาแร้งที่กินซากศพเน่าๆอย่างไร้มารยาท ในขณะที่เธอและเพื่อนๆนั้นกำลังเล่นน้ำอยู่
อี โสโครก เจ้านกอะไรเนี่ย น่ารังเกียจที่สุด กินซากศพที่เน่าเปื่อยมีหนอนไชขนาดนั้นลงไปได้ยังไง เห็นแล้วจะอ้วก นอกจากนั้นดูซิ หัวก็ล้านไม่มีขน อัปลักษณ์เสียจริง
เมื่อพญาแร้งได้ฟังพิกุลทองต่อว่า ในตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วเขาก็กินศพต่อไป แต่เมื่อพญาแร้งโดนพิกุลทองต่อว่าไปเรื่อยๆ เขาจึงหมดความอดทน
เราทนฟังเจ้าด่าทอเราต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว หากเจ้าว่าพญาแร้งอย่างเราสกปรกน่ารังเกียจ เราจะสาปให้เจ้าไปอยู่ในโลกอีกยุค ยุคอนาคตที่เจ้าจะด่าทอผู้อื่นไม่ได้ตามใจชอบ ไปอยู่อีกโลกซะ
แล้วพญาแร้งก็ได้กล่าวคำสาปออกมาสาปพิกุลทอง หลังจากนั้นก็เกิดแสงสว่างจ้ารอบตัวพิกุลทอง พอพิกุลทองลืมตาตื่นขึ้นมาอีกที พญาแร้งก็ได้หายไปแล้ว และพื้นที่รอบๆตัวเธอนั้นดูเปลี่ยนไปจากเดิมมาก
ไม่นะ เจ้าทำอะไรกับข้าเนี่ย เจ้านกอัปลักษณ์
เมื่อพิกุลทองไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน เธอจึงได้ถามคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้น แล้วเธอก็ได้คำตอบว่า เธอนั้นได้อยู่ในปี 2021 ซะแล้ว
โอ๊ย เวียนหัวจัง นี่ข้ามาอยู่ที่ไหนเนี่ย ทำไมบ้านเมืองเปลี่ยนไปหมด จากท้องนาป่าเขาก็กลายเป็นสิ่งก่อสร้างสูงเฉียดฟ้า ควายที่ใช้เทียมเกวียน ม้าที่ใช้ขี่ก็หายไปหมด กลายเป็นเหล็กมีล้อวิ่งได้ ผู้คนน่ะก็แต่งตัวได้แปลกประหลาด ช่างเป็นเมืองที่น่ากลัวอะไรอย่างนี้ เจ้าพญาแร้ง มาพาตัวข้ากลับไปเมืองของข้าเดี๋ยวนี้
หลังจากที่พิกุลทองได้หลงยุคเข้ามาในปัจจุบัน พิกุลทองก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจกับสิ่งแปลกใหม่มากมายรอบตัวที่เปลี่ยนแปลงไปจากยุคของตนเป็นอย่างมาก รวมถึงได้รู้จักกับเครื่องมือสื่อสารของคนสมัยนี้ นั่นก็คือสมาร์ทโฟนด้วยเช่นกัน ซึ่งสมาร์ทโฟนนี้ก็สามารถนำไปใช้งานในทางต่างๆได้ รวมถึงยังใช้เข้าถึงสื่อโซเชียลได้มากมายด้วย ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter และแอปอื่นๆอีกมากมาย
ข้าเรียนรู้มาแล้วว่าอุปกรณ์เวทมนตร์ที่คนสมัยนี้ต้องพกติดตัวทุกคนคือสมาร์ทโฟน ที่สามารถติดต่อกับคนได้ทุกที่ทุกเวลา แถมยังรับรู้ข่าวสารบ้านเมืองได้รวดเร็วฉับไว ข้าอุตส่าห์นำต่างหูกำไลทองของข้าไปแลกมันมาเชียวนะ ไม่แน่ว่าข้าอาจจะติดต่อกับท่านพ่อท่านแม่ให้มาช่วยข้าได้ ไหนดูซิว่าในเจ้าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
พอกาลเวลาผ่านไป พิกุลทองเริ่มเข้าใจการใช้งานสมาร์ทโฟนมากยิ่งขึ้น และได้ใช้เล่นโซเชียลอย่างเพลิดเพลิน
เอาล่ะ คราวนี้ข้าลงทะเบียนเข้าใช้งานได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็น IG Twitter Facebook มีให้เพิ่มเพื่อนใน Facebook ด้วยเหรอ กดเข้าไปดูดีกว่า ไหนลองดูซิ ว้ายตาย คนนี้ก็กล้าอัพรูปนะ ฟันเหยินออกมาจะทั้งปากแล้ว ตัวก็ยังดำอย่างกับแก้วหน้าม้าน่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องไปคอมเมนต์ซะหน่อยแล้ว อีกคนก็แก่เป็นป้า เราก็ยังไม่มีผัวอีก นั่งโพสแต่สวัสดีวันจันทร์วันอังคารอยู่นั่นแหละ
จนกระทั่งวันหนึ่ง พิกุลทองโดนฟ้องหมิ่นประมาท แต่พิกุลทองนั้นไม่มีเงินพอมาเสียค่าปรับจึงต้องติดคุกไป
ปล่อยตัวข้าออกไปเดี๋ยวนี้นะ ข้าแค่คอมเมนต์เฉยๆ ไม่ได้ไปฆ่าไปแกล้งใครนี่ ปล่อยข้าออกไปนะ ข้าก็อยู่ในคุกมาเป็นสัปดาห์แล้ว ที่นี่ช่างแย่ยิ่งนัก ข้าคิดถึงบ้าน คิดถึงท่านพ่อท่านแม่เหลือเกิน จะว่าไปแล้ว ตั้งแต่ที่ข้ามายังโลกแห่งนี้ ก็เป็นเพราะข้าใช้คำพูดด่าทอเจ้าพญาแร้ง มาติดในคุกที่ทั้งมืดทั้งเล็ก ก็เป็นเพราะข้าไปคอมเมนต์ถึงผู้อื่นในทางเสียหายหาย ที่เรื่องทุกอย่างเป็นแบบนี้ ก็เพราะข้าเองที่พูดจาว่าร้ายผู้อื่น
ระหว่างที่ติดคุก พิกุลทองรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำไป และอยากย้อนเวลากลับไปแก้ไขการกระทำของตนในอดีต ในทันใดนั้น ก็มีนกตัวหนึ่งบินเข้ามาในห้องขัง แล้วพูดว่า
เจ้าเห็นแล้วใช่ไหมว่า ปากเป็นของเรา เราสามารถควบคุมมันได้ว่าจะพูดอะไรออกไป ถ้าเจ้าอยากเป็นที่รักของทุกคน จงใช้ปากพูดในสิ่งที่ดีที่คนอื่นอยากฟัง ส่วนพฤติกรรมที่เจ้าเคยทำมา คือการพูดแต่สิ่งร้าย ทำลายความรู้สึกของคนฟัง หยาบคาย ยั่วโมโห ทำให้คนฟังเสียใจ แม้คำพูดเป็นเพียงลมปากก็จริง แต่ก็สามารถนำไปสู่ความร้าวฉานได้ ข้าจะให้โอกาสเจ้าเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการพูดของตนเองกับคนรอบข้างใหม่ และหวังว่าเจ้าจะใช้โอกาสนี้อย่างคุ้มค่า
ข้าสำนึกผิดแล้ว ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ข้าจะไม่พูดไม่ดีกับใครอีก เพราะเพียงลมปากของข้าได้นำพาชีวิตข้ามาสู่จุดที่อนาถยิ่งนัก ไม่มีเงินประกันตัวออกไปใช้ชีวิตด้านนอก ข้าคงได้แต่สำนึกความผิดที่ข้าได้ก่อเอาไว้และนั่งรอวันพ้นโทษในคุกแห่งนี้
เจ้าเห็นแล้วใช่ไหมว่า ปากเป็นของเรา เราสามารถควบคุมมันได้ว่าจะพูดอะไรออกไป ถ้าเจ้าอยากเป็นที่รักของทุกคน จงใช้ปากพูดในสิ่งที่ดีที่คนอื่นอยากฟัง บิบิดี้ บอบบี้ดี้ บู
นี่ข้ากลับมาบ้านข้าแล้วเหรอเนี่ย ข้าดีใจที่สุดเลย ขอบคุณนะเจ้านก ข้าสัญญาว่าต่อจากนี้ไปจะคิดให้ดีก่อนที่จะพูด และพูดไพเราะกับทุกๆคนที่ข้าพบเจอเลย
พิกุลทองได้กลับเข้ามาในยุคของตนเอง ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ พูดจากับคนอื่นดีขึ้น ไม่มีความขัดแย้งกับผู้อื่นในสังคม และได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเป็นต้นมา
จากวรรณกรรมดัดแปลงของเรื่องพิกุลทอง สอนให้รู้ว่า คำพูดแม้เป็นสิ่งที่ออกมาจากลมปาก ซึ่งผู้พูดอาจคิดว่าเป็นเพียงเรื่องขบขันและลืมในเวลาไม่นาน แต่ทุกคำที่พูดถูกจดจำและมีผลต่อจิตใจของผู้ฟัง ฉะนั้นเราควรระมัดระวังคำพูดของตนเอง คิดให้รอบคอบก่อนจะกล่าวอะไรออกไป เพื่อรักษาน้ำใจของคนรอบข้างและสร้างสังคมที่น่าอยู่ให้กับทั้งตัวเราเองและคนรอบข้าง
รายชื่อสมาชิกกลุ่ม 011 ชินดนัย Knot Pao-int 012 ฐานิกา อังกูลภักดีกุล 013 ฐิติวุฒิ ตันติทวีรัตน์ 014 ณภัทร วัฒนาวรุณ 015 ณัฐจุฑา จรูญศรี 016 ณัฐธี โรหะวรรณรัตน์ 017 ณัฐนิช เจียรนัยยืนยง 018 ตวิสา ช่วยรักษา 019 ธนกฤต อินต๊ะมูล 020 ธัญพิชชา บึงไพศาลสมบูรณ์